แม่นางเนี่ยนั่งลงเลยอะแม่นาง แม่นางเป็นไงบ้าง แม่นางไม่ไหวแล้วเหรอ พี่ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เนี่ยแม่นางตะเคียนเนี่ยไม่ไหวนะพี่ ก็น่าจะเจ็บแผลพี่ แม่นางเนี่ยต้องการบุญนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พลังของแม่นางเนี่ยน้อยนะครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนผมเนี่ยจะขึ้นไปหาแม่นางตะเคียนนะครับพี่ ก็จะไปดูว่า แม่นางตะเคียนเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ผมกับพี่วิชัยเนี่ยได้ไป ตามล่าไอ้หมอผีนะครับ ที่มันเอามีดเนี่ย ไปฟันต้นของแม่นางนะครับพี่ ก็เมื่อวานเนี่ยผมนะครับ สู้กับหมอผีเนี่ย จนมันเนี่ย วิ่งหนีเลยพี่ เพราะว่า มันอ่ะ เหมือนจะทำอะไรผมไม่ได้ เพราะว่าผมมีของดีติดตัวนะ คือแก้วคนเหล็ก นะครับ พวกมนต์ดำคุณใส่มนต์ดำอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่สามารถทำอะไรได้นะ เพราะว่าแก้วคนเหล็กเนี่ย ป้องกัน สิ่งชั่วร้ายเนี่ยได้หมดนะครับ ก็ เมื่อวานสู้กันเนี่ยจนได้แผลเลยนะพี่ นี่ นิ้วผมเนี่ยต้องเย็บเลยทุกคน ก็โดนมีดนะครับ เข้าลึกเลย นะครับพี่ก็วันนี้ ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะกลับมาดูแม่นาง นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะ ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีเนี่ยจะกลับมาที่เดิมหรือเปล่า เมื่อวานผมเจอมันทำพิธีอะไรไม่รู้ของมัน นะครับ ผมเจอนี่แบบ ผมรีบใส่เลยอะนะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะแก้แค้นให้แม่นางด้วย เพราะว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยก็ เจ็บตัวเหมือนกันนะครับ นะ ก็โอเคทุกคนครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปไปต่อไปนะครับผม ไปทุกคน ผมนี่รีบขึ้นมาเลยนะครับ นี่พี่ๆ ต้นเต่าลางสามารถกินได้ นะครับ อร่อยมากพี่ เนื้อนี่นุ่มแล้วก็หวานเลยนะพี่นะ เราต้องต้มให้สุก ถ้าเรากินดิบๆเนี่ย มันคัน นะครับ ไป ถ้าผมเจอผลไม้อะไรที่มันแปลกตา ผมก็จะถ่ายให้ดูนะพี่นะ ก็จะรีบเดินทางไปด้วย ก็ ที่นี่เนี่ยอบอ้าวมากแล้วก็ อากาศเย็น นะครับ เมื่อคืนฝนเนี่ยน่าจะตกเลยพี่ แล้วก็แมงหวี่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ โดนดูด้านหลังผมนี่เป็นป่าแบบป่าดิบชื้นอะนะครับ เพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้หมอผีเนี่ยส่วนมากเนี่ย มันจะไปแอบตามพวกป่าไผ่นะพี่นะเพราะว่าตามป่าไผ่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะสาบสนแล้วก็ หลบซ่อนได้ง่ายเพราะว่ามองไปทางไหนเนี่ยก็ มันเหมือนกันหมดเลยอะพี่ นะครับ จน มันเนี่ยสามารถแบบ แอบได้นะ ผมไม่รู้นะว่าหมอผีตัวนั้นเนี่ยมันจะ กลับมา จับแม่นางตะเคียนหรือเปล่านะครับ นะก็เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปดีกว่า นะครับ วันนี้ก็เจนชัยไม่ว่างมากับผมนะพี่ ก็เลยมาคนเดียวเลย หน่อไม้แถวนี้เยอะนะ นี่พี่พี เอฟ ซี ต้นนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันคือ ต้นเต่าล้างนะครับต้นเต่าล้าง นะครับดู ใหญ่มากน่าจะหลายปีอะพี่กว่ามันจะโตได้ขนาดนี้นะครับ ผมเจอใหญ่สุดเนี่ยแหละต้นนี้เลยนะที่ใหญ่สุด นะครับผม นู่นใหญ่มากเลยอะ โอ้ย โอ้ เห็ดอะไรเนี่ยพี่ เน่าแล้วนะน่าจะกินไม่ได้หรอก ก็เดินใกล้ถึงละ เพราะว่าเราเดินมาถึงกับ อ่าที่พักเก่า นะครับ ยังไม่ไกลก็ถึงแล้วแหละ นี่ได้มาถึงกับที่พักเก่าแล้วนะ ไปพี่ เอฟ ซี เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ทุกคน ระหว่างทางนะผมมาเจอกับกองหน่อไม้นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนมาตัดหรือว่ามีสัตว์ป่ามากินนะพี่ดูดิ เป็นกองเลยนะครับ น่าจะเป็นพวกสัตว์ป่าลงมากินนะพี่ผมว่านะ อืม เต็มเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อ อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวมากนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินมาถึงแล้วนะพี่ ผมเนี่ย ซุ่มดูแล้วนะยังไม่เจออะไรที่มัน ผิดปกติเลยนะครับ หมอผีเนี่ยผมบอกเลยอาจจะเจ็บหนักแหละ เพราะว่าผมใช้มีดอาคม นะครับฟัน โดนแขนมันเต็มๆอ่ะ โอ้ทุกคนดูดิ รอยที่โดนนะพี่นะ แล้วก็ อือ ดูดิ มันยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะพี่ มันไหลตามเนี่ย ตามผ้าเจ็ดสีนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดหรือเปล่า อืมแต่ว่ากลิ่นเหม็นมากเลยนะทุกคน ดูดิกลิ่นเหม็นมาก แม่นาง แม่นางครับ แม่นางแม่นางได้ยินผมไหม ผมไม่รู้นะว่าแม่นางจะออกมาหรือเปล่าพี่ แม่นางอ่ะอาจจะเจ็บเลยแหละ เพราะว่ามัน เลือดไหลทุกคน ไอ้หมอผีมันวิ่งเข้าไปด้านบนนู่นนะครับ ที่ผมมากับพี่วิชัยนะ วี เอฟ ซี ผมจะลองนั่งรอดูตรงนี้แหละทุกคนว่าแม่นางตะเคียนจะออกมาหรือเปล่า นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อตกใจเลย ผมนึกว่าเต่า แม่นางครับถ้าแม่นางได้ยินเนี่ยออกมาหาผมหน่อยนะ ผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็นั่งรอแม่นางนะครับ ไม่รู้นะว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยจะออกมาหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม เนี่ยมันมีเสียง มันมีเสียงเหมือนคนคุยกันอะ เดี๋ยวนะครับพี่ ตอนนี้มันผมได้ยินเสียงมีคนคุยกันนะ เสียงเหมือน เป็นเสียงผู้ชายอะ เดี๋ยว ผมจะไปแอบนะไปแอบซุ่มดูนะครับ อาจจะเป็นไอ้หมอผีก็ได้พี่ ผมว่ามันอาจจะกลับมาตรงนี้อีก เพราะว่าแม่นางอะ เจ็บตัวแล้วนะ โอเคทุกคน ไม่รู้ว่า ในกองได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ผมเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันนะครับ <coughs> ลองฟังดูนะพี่ เพราะว่าตอนนี้แม่นางตะเคียนเนี่ย เจ็บแล้วก็พลังของแม่นางเนี่ยอาจจะลดลง นะครับหมอผีมันต้องกลับมาตรงนี้แน่นอน นะครับพี่ก็เดี๋ยว เรามานั่งซุ่มดูกัน ว่าเรา จะเจอหรือเปล่า นะครับ อย่างผมจะนั่งรอดูแม่นางด้วยจะออกมาด้วยหรือเปล่านะ เฮ้ย ทุกคน มานั่งดูนะพี่นั่งดูเงียบๆเลย พี เอฟ ซี ครับตอนนี้นะ เสียงเมื่อกี้เนี่ยเงียบลงไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะว่า มันเป็นเสียงใครนะครับ ผมเนี่ยรอได้ประมาณครึ่งชั่วโมงละ เอาเฮ้ย ตอนนี้แม่นางออกมาแล้วพี่นู่น แม่นาง เป็นไงบ้างครับแม่นาง เฮ้ยพี่พี่ เหมือนแม่นางตะเคียนจะเจ็บอะ เดี๋ยวนะ นี่นะทุกคน แม่นางออกมาปุ๊บแม่นางเนี่ย นั่งลงเลยอะ แม่นาง แม่นางเป็นไงบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
ฮะแม่นางไม่ไหวแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคน แม่นางบอกว่าแม่นางไม่ไหวแล้วนะพี่ เดี๋ยว
ไม่นอนไม่ไหวแล้ว
แม่นางไหวไหม แม่นางเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นยังครับ
ไม่ไหว
ผมได้ไปจัดการให้แม่นางแล้วไอ้หมอผีคนนั้นผมได้เอามีดไปฟันมันแล้ว แล้วตอนนี้แม่นาง อาการไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยแม่นางตะเคียนเนี่ยไม่ไหวนะพี่ก็น่าจะเจ็บแผลพี่ ที่เขาจับแผลตรงแขนนะเหมือนจะโดนฟันข้างเนี้ย อะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว
แม่นางต้องการบุญใช่ไหมถึงแม่นางจะหายใช่ไหมครับ
ช่วยดูแลแม่น้องด้วย
พี เอฟ ซี แม่นางบอกว่าแม่นางไม่ไหวแล้วแม่นางเนี่ยต้องการบุญนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พลังของแม่นางเนี่ยน้อยนะครับพี่ ได้เดี๋ยวผมจะทำบุญให้แม่นาง อ๋อนี่ก็คือแม่นางออกมา บอกใช่ไหมว่าแม่นางไม่ไหวแม่นางต้องการบุญใช่ไหมตอนนี้
ใช่ต้องการเลยอยู่
แม่นางกลับเข้าไปก็ได้หมอผีได้มาอีกไหม
อืมกลับไปบ้านแล้ว
แม่นาง หมอผีไม่ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาแล้ว
เอางั้นแม่นางกลับไปพักผ่อนก่อนก็ได้แม่นาง ขอลานะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้แม่นางเนี่ยกลับ
โอ้
ไหวไหมแม่นาง ทุกคน แม่นางเนี่ยกลับเข้าไปแล้วนะครับพี่ โอ้ หายต่อหน้าต่อตาผมเลย นะครับ ก็ทุกคน แม่นางอ่ะ เจ็บแผลพี่เหมือนจะโดนฟันตรงเนี้ย เหมือนแม่นางตะเคียนเนี่ย ต้องการบุญนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปทำบุญให้แม่นาง นะครับถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะทำบุญ นะครับก็ ทำบุญตักบาตรให้แม่นางได้แม่นางเนี่ย ชื่อแม่นางตะเคียนทองนะครับพี่ นะถ้าอยากจะทำบุญหรือไม่ก็ เรียกชื่อว่าแม่นางตะเคียนทอง นะครับผมแม่นางเนี่ยออกมาแป๊บเดียวอะเพราะว่าแม่นางอะ เจ็บ นะครับผม เจ็บก็เลยออกมา ไม่ได้นานกว่าจะออกมาเนี่ยก็ ผมรอเกือบชั่วโมงได้อะทุกคน นะครับ ก็ โอเคนะครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็จะรีบเดินทางกลับแล้วนะ ผมก็ได้ถามแม่นางนะว่าไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ยมันยังได้มานี่หรือเปล่าแม่นางบอกไม่ได้มาแล้ว มันน่าจะเจ็บแหละพี่ นะครับมันน่าจะเจ็บหนักเลยแหละ เลยไม่กล้ามา โห เหมือนแม่นางอะตรงแขนอาจจะมีแผลด้วยทุกคน ครับ โหพี่ๆ ก็ ช่วยทำบุญให้แม่นางตะเคียนทองด้วยนะครับ ตอนนี้แม่นางตะเคียนทองเนี่ย เขาเนี่ยเจ็บหนักนะ เพราะว่า ไอ้หมอผีเนี่ยมันน่าจะฟันกับมีดหมอของมัน นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็โดนเหมือนกันนี่ตรงนิ้วผมเลยเกือบหลุด นะครับดีนะที่ผมเนี่ยมีของวิเศษติดตัว ก็เลยสามารถเข้าไปทำลายมันได้ นะครับมันก็กลัวเหมือนกันนะพี่นะมันกลัวจนวิ่งกลับไปเข้าป่าพี่ นะครับ แม่นางน่าจะไม่ไหวจริงๆเลยพี่ถ้าไหวก็คงไม่ อาการแบบนี้หรอกนะไปเดี๋ยวรีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่านะครับ ไปทุกคน ผมก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะครับ แม่นางตะเคียนเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะพี่ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำบุญให้แม่นางเพราะว่าแม่นางเนี่ยจะ ได้มีพลัง เพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้ เจ็บ จากการโดนฟัน นะครับ โอ้ทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้นะ ขึ้นเพียบเลยอ่ะ นี่นะครับ นี่ แล้วก็มีด้านบนนี่อีกเยอะแยะเลยอ่ะ ผมว่ากินไม่ได้หรอก ในป่าดิบชื้นแบบนี้เนี่ย มีเห็ดแบบหลายแบบหลายอย่างนะครับ บางทีก็กินได้บางทีก็กินไม่ได้นะครับผม <coughs> หน่อไม้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ แต่หน่อไม้แบบนี้ไม่ค่อยอร่อย เท่าไหร่ ต้องเป็นแบบหน่อไม้ไผ่ลวกอะนะครับ อร่อยนะ <coughs> หน่อไม้ก็เยอะ ก็มีแบบโดนสัตว์ป่ากินด้วยนะครับ ก็โอเคทุกคนครับ คลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะทำบุญเนี่ยก็ทำบุญตักบาตร พี่ เอฟ ซี ก็เอ่ยชื่อแม่นางได้นะ แม่นางเนี่ยชื่อ แม่นางตะเคียนทองนะครับผมนะครับ นางเนี่ยจะได้มีพลังขึ้นนะ จะได้หายไวๆนะครับ โอเคครับพี่ เอฟ ซี ก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ไว้เจอกันหน้าผม สวัสดีครับ